ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยว้าวกับ เว
Oh no.
ลา
Oh no, no, no. No, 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 no.
ไม่ ไม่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  ไปเลย
We just want a free candy
คือพวกเรา อยากได้แค่ลูกอม
Not today.
cat.
You bring me so much trouble.
ไม่ใช่วัน นี้ พวกนายทำให้ฉันมีปัญหามามาก พอพวกเราไป
When have we done that?
ทำอย่างนั้นสัก เมื่อไหร่ฉันต้องฝัน
I got nightmares about you.
ร้ายเกี่ยวกับนายนายทำให้ฉันพิการ
You gave me
ทางสมองฉันต้อง
sugar, got me attacked by your doll, and not long ago got blood all over the place that I had to clean up all day.
ทนโดน ตุ๊กตาพวกนายนานมา นี้ มี แต่เรื่องร้ายๆเต็ม ไปหมดเลยฉัน ต้อง ทำความสะอาดทั้ง เควินมันก็แค่เรื่องปมเอง
Kevin, it was fake blood.
นี่ปม
Fake or not,
ไม่ก็นายที่ทำให้ฉันมีปัญหาตลอด
you always bring me trouble. See?
เห็นไหม
That's trouble.
นั่น ปัญหา เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันปีศาจด้วย
Kids,
เด็กๆเจ้านั่นมัน
why is he following you?
ตามนายมาทำไมเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
I don't know. He's been following us.
เขากำลัง ติดตามมาเขาแค่อยากได้ลูกอมมั้ง
Maybe he wants a candy cane.
ฉันลาออกนะ
What?
อะไร
No, come back!
ไม่กลับมา นายจะได้ลูกอมใช่ไหมพี่เอาไปเลยโอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ไม่หนีเดี๋ยวเดี๋ยวเออตุ้ม
Kevin, are you okay?
เควินคุณโอเคไหม เฮ้ยเฮ้ยยำยำไป ข้างนอกเร็วเด็กๆเร็ว
Outside, kids! Quick!
ยังเดี๋ยวเบ๊เบ๊นี่นะกินลูกอมพักก็ไปแล้ววิ่งได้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 ออกมาออกมาไม่ได้ เอา เดี๋ยวเอาที่เชือกวันดีก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Whoa, at least not the end.
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สบาย
We just want a candy cane, Kevin.
แล้วก็ แค่ต้องการลูกอมเองนะเควินใช่เราไม่รู้ว่าทำไม
We don't know why.
Here.
นี่จริงเหรอ
Really? Thank you, Kevin!
ขอบคุณนะเควิน นาย ต้อง
You deal with this every day?
เจอเรื่องแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ อ๋อมีบ้างแหละ
Kinda.
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าไปไม่ไม่ไม่เออ
Whoa,
เออเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเพื่อน
dude, what is your problem? Wait,
เดี๋ยวนี่ นายจะฆ่า
are you going to kill us?
พวก เราเหรอ
No!
ไม่ฉันแค่จะบอกว่าเด็กๆกำลังพยายามจะขโมยลูกอมนายไงไอ้โง่เอ้ย
I just wanted to tell you kids are stealing candy. Could have been easier
มันน่าจะดีกว่านี้นะถ้านายซื้อชุดมา
My family doesn't want me to hang with you guys.
ครอบครัว จะไม่อยากให้ ฉันอยู่กับพวก นาย
You know, it's for my sister.
ผมขอโทษด้วยนะที่จุดนี้ผมพากไม่ทัน ฉะนั้นฟังภาษา
You can get a costume here.
อังกฤษไปก่อนแล้วกัน
Ooh, good idea, Robert. <laughs> What? You have a problem? You're gonna have a bad time. Get lost!
What are you?
A rapper?
That's not scary.
ไอ้เดี๋ยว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 นายกำลังจะเอาลูกอมพวกนั้นไปไหนกันนะ
To get
เพื่อไปเอาขนมอีกไง ฉันคิดว่านาย
You didn't come with costume.
นายยังไม่ได้แต่งชุดเลยเนี่ย
Hey, kids.
ผมพากย์ไม่ทัน
Can we get some candy?
ว่าฟังภาษาอังกฤษไป
My young sister's sick, and I promised her I'd bring back some candy for her.
โอเคไหม ได้สิ
Aw, sick, thank you!
เยี่ยมขอบคุณมากๆนะ นี่นี่นี่เอาไปเอาไป
Thank you again, guys!
ขอของดีๆครับนะพวกอีดีโอเคครับผมพากย์ไม่ทันอีกแล้วโอเคชมภาษาอังกฤษ
We can get some more, and we.
Did you know many cultures consume blood for food, and that includes humans? Ah, damn it! It's okay, Rover. We'll get more. You are in big trouble, Reynold.
Oh no.
นั่นชุดอะไรฮะ
Rapper.
แรปเปอร์ครับ
Oh, you could have been something more elegant,
หนูควรจะอันนี้นะเหมือนแวมไพร์
like a vampire. Oh.
อ๋ออ๋อ
เข้าไปข้างในรถได้แล้วแรปเปอร์
Hang with Oh. Get inside, Reynold. You shouldn't hang with plebeians like these.
หนูไม่ควร มายุ่งกับเด็กชั้นต่ำแบบนี้นะ
Can I say bye? You know, manner.
ได้
Yes. I hope this helps. Bye, guys.
บายบายเพื่อนเยี่ยมมากโอเคเพื่อนช่างเป็นคืนที่น่าขนโดยกัน
To be scared.
ตก
To get right.
ใจ การรวบรวมข้อมูลที่น่าขนลุกมาจากจงกลัวอย่าพยายามรอบอะไรสักอย่าง
Did you know
รู้หรือเปล่า
the halal method produces more tender and fresh meat?
เออไงนะ ฉันคิดว่าเขาก็แค่อยากเล่นซ่อนหากับเรา
Like in horror movies.
Indeed. And if you win, you get more candy.
Yay!
One, two, three, four.
ขอทุบประตูเลยเพื่อน นี่ทุบโอเคนะ 8อีกเป็นตัว
9
9 10 10 10ได้เวลาหาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ในห้องที่มีเนื้อหรือเปล่านะ อยู่ไหนนะอยู่นี่หรือเปล่าไม่ใช่ อยู่นี่นี่นะแทงแทง ไม่มี มันอยู่ไหน เฮ้ยนี่ว่านี่แทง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 เลย มันก็แค่เศษเนื้อนี่หว่าเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ย อยู่ในนี้แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าแทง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 ฮ่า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  แทงแทง
ไม่เป็นไรนะเลล่า แม่ครับ พ่อคอยอยู่นี่
โอเคครับแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กดไลค์กด